ผลออกมาคือลูกก็ได้เก็บขาย
ลูกก็ไม่ร่วงจากที่เมื่อก่อนมันร่วงมาแล้ว
เออพอฉีดแอมโกแล้วลูกไม่ร่วง
ทีนี้พอเจอแอมโกแล้วเจอว่ามันหยุดมันหยุดร่วงเลย
หยุดร่วง
ก่อนจะเก็บขายน่ะได้ฉีดกี่ครั้ง
ครั้งเดียว
อ๋อได้ฉีดครั้งเดียว
ครั้งเดียวครั้งเดียวเอง
อ๋อก็ยังยังมาทัน
ฉีดได้อาทิตย์หนึ่งก็เท่ากันมาเก็บ
อ๋อถ้าเก็บมาเก็บพอดี
จะ ทีนี้ก็ฉีดไปเรื่อยๆ
แต่ก็ยังฉีด
อาทิตย์ละครั้ง
แล้ว
อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง แล้วใบที่พี่นิดบอกว่ามันตอนนั้นยังมีใบไหมผมจำไม่ได้
ยังมีอยู่แต่มันมีมีเหลืองอยู่ต้นนี้ต้นเดียวแต่ลูกมันเยอะ
แต่มันเหลือง ที่มันร่วงลงมานี่
ลูกมันเยอะเพราะ
อ๋อแต่ลูกมันเยอะ
ใบมันร่วงแต่ลูกมันไม่ร่วง
ผมถามพี่หน่อยทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น
เออ เพราะว่าสารอาหารที่มันมาให้ ลูกมันได้กินทันทีไงสารอาหารของในแอมโกเนี่ยมันครบสิบแปดชนิดพอฉีดไปปุ๊บพืชได้กินทันทีมันก็รักษาลูกไว้ไม่ให้ลูกร่วง
ใช่ เพราะว่า อืม
ครับ
ส่งส่งไปให้ลูก
ส่งส่งคือเลี้ยงลูกได้ทันที
เลี้คือเลี้ยงลูก
อ๋อ
อ่าไม่ต้องสังเคราะห์แสง
ได้เลยใช่
อืม เอาไปเลี้ยงลูกก่อน
ลูกก็เลยไม่ร่วงทันที
ไม่
ครับ
เห็นไหม
ร่วงจนได้ขายจนได้เก็บ
เออจนได้ขายเนี่ย
อืม
จนแม่ก็เหมือนที่เห็นนี่แหละ
แล้วทีนี้ก็เก็บลูกเสร็จแล้วก็ต้นนี้มันต้องตายเพราะเอาเอาอาหารไปเลี้ยงลูกแล้วแต่ทีนี้พอเราฉีดไป
เขา ไปเลี้ยงลูก พอแล้ว
มันก็เอามาเลี้ยงต้นมีใบมีดอกเอ้ยมีใบ ให้เราได้เห็นแล้วเนี่ย
ก็ใส่อันแบบผงมันข้างล่างด้วย
ใส่ผง
ผงมาโรย
โดยรอบรอบ
โคน
แล้วก็ฉีดมาเรื่อยๆ
โคน ฉีดมาเรื่อยๆ
ฉีดมาเรื่อยๆ
จนถึงห้าครั้งแล้ว ทำให้เอาเรามาดูมาดูใกล้ๆว่ามันมันเริ่ม
จน ต้นมันเริ่ม
เริ่มแตกยอดใหม่
ใช่
ให้เราเห็นผมถึงถึงดีใจว่าเฮ้ยมันมันแตกยอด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 เนี่ยยอดทั้งนั้นแตกยอดขึ้นมา
มันเริ่มแดงออกแล้วนะ
โอเคแหละยอดใบเก่ามันร่วงไปแต่มันเดินยอดใหม่หลังจากที่มันเอาอาหารไปเลี้ยงลูก เลี้ยงลูกเสร็จคือแม่ยอมตายอยู่แล้วให้ลูกให้ได้ลูกก่อนพอลูกเสร็จเก็บลูกไปหมดแล้วเขาเริ่มออกยอดต่อแปลว่าต้นนี้จะไม่ตายใช่ไหมพี่
ยอม ได้
ไม่ตาย
ไม่ตายไม่
อ่า
รอด
นี่คือข้อดีของ
ของ
แอมโกที่มันสามารถมิกใช้ในครั้งเดียวจบ
อะมิโน
คือเลี้ยงลูกเสร็จเดินฟื้นฟูต้นได้ด้วย นี่คือข้อดีแล้วเราก็ใช้ สองอย่างเองแบบผงก็โรยรอบรอบโคนไปหนึ่งครั้งแล้วใช่ไหมแบบผงรอบโคนแต่แบบน้ำเราฉีดไปห้ารอบแล้วครับ
ทุกเจ็ดวัน
ทุกเจ็ดวันฉีด
ครับเจ็ดวันฉีดครั้ง
ใน ในช่วงฟื้นฟูเนาะบำรุงด้วย
ใช่ ก็คือน้ำพันลิตรต่อของเราสองร้อยซีซีสองร้อยห้าสิบซีซีหนึ่งขวด
ครับ
ต่อน้ำพันลิตรและราคาประหยัดก็คือ
ประหยัดด้วย
น้ำพันลิตรราคาแค่พันเดียว
เฉลี่ยพันเดียวคุ้มค่ามาก
ครับ
โอเคสำหรับต้นนี้ก็ถือว่า
อุ๊ย
ได้ ได้ทั้งผลผลิตได้ทั้งฟื้นฟูต้นด้วยแล้วก็ฉีดทีเดียวก็ฉีดพร้อมกันทั้งสวนด้วยก็ถือว่าสุดยอดนะพี่นิดเป็นไงรู้สึก
ดีใจมากคุ้ม
ดีใจมากคุ้ม
ดีใจนะ
เกินคุ้ม
ค่า
หลังจากที่เราก็
จากที่ว่าคิดว่าตัวเองล้มละลายค่ะ
อ๋อทำไมถึงคิดว่าอย่างนั้น
ปี เพราะว่ามันไปหมดแล้วทั้งสวนทั้งทุกแปลง
เพราะตำหนักถ้าไม่ใช่เอ็มโกพี่คิดว่ามัน
คงไปหมดแล้ว
มันคงไม่อยู่ใช่ไหมหมายถึงที่ลูกลูกนั้นก็คงต้องร่วง
ใช่ ร่วงแล้วแม่ก็คงต้องตาย
แล้วก็แม่ก็ต้องตาย
อ๋
เพราะแม่ตัดไป
โอ้โห
อ
หลายต้นแล้ว
โอ้โห
ก็คือความรู้สึกตอนนั้นถ้าไม่มีปุ๋ยดีๆมาหรืออาหารดีๆมาให้เขาเนี่ยลูกก็ไม่อยู่ แม่ก็ตาย
แม่ก็ตาย
แสดงว่ามันตายยกครัว
เพราะว่าใบมันเหลืองทั้งสวน
อ๋อเป็นทั้งสวนด้วย
เป็นทั้งสวน
เออนันเนียวมากนะมันลงแล้วใบมันลงแล้วเห็นมันการถูก